สวัสดีครับพบกับผม Creed Kenser ในเกม Minecraft ผู้หาย อ้าว ทุกคนนิ่ง นิ่งกันหมด โอเค เดี๋ยวก็หายนิ่ง แต่โอเค เดี๋ยวตัดไปตอนเล่นเกมเลยก็แล้วกัน ประมาณอีก 19-18 วิ ไม่ต้องตัดละ 13 12 11 10 โอเค ก็ Creed Kenser มาอธิบายกันเลย Creed Kenser มี ID แท้แล้ว ก็แท้ตลอดนั่นแหละ แต่อันนี้มีชื่อเองแล้วในโอเค มาถึงด่านนี้แล้ว เราจะเข้าไปตรงกลางฮะอย่างรวดเร็ว แล้วเราก็เปิดสักกล่องนึงแล้วเราก็ไป จะไม่รอช้าให้ใครมาตีเราได้ เราจะไม่ขึ้นตึกแถวนี้แน่นอน เอ้า โอ้โห กดนั่ง ไม่ทันแล้วล่ะ โอ้ยทัน เฮ้ย อย่าตีเรา อย่าตีเรา ไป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  ตรงนั้นมีคนไป ตรงนั้นเราก็ไปตรงนี้ แม่มันจริงๆ นี่ เข้าตึกนี้ รู้สึกว่าตรงนี้จะเป็น จำไม่ได้ ไม่ได้เล่นนาน เรียกว่าอะไร สปายดรอป โอเค ได้กางเกงทอง ไม่มีของอะไรเลยตอนนี้ บอกว่าจะไม่เข้าตึกใกล้ๆแล้วนะเนี่ย แต่รู้สึกว่ากล่องมันจะเยอะมากนะ อดใจไม่ไหว ลืมเลือกสายเลยว่าเราจะเป็นสายอะไร ตอนนี้เราเป็นสายปลาขวานได้นะ แบบแรงมันเรียกว่าอะไร มันก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน โอ้ แต่รู้ว่าตรงนี้มันเยอะมากเลย ชึบชึบ โอเค โยนทิ้งไป รู้สึกว่าจะขึ้นตรงนี้ได้ โอ้ย โอ้โห เสียเปรียบแน่แบบนี้ ว่าจะตีมันสักหน่อย หนีแล้ว อุ้ย อุ้ย ไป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  มันคงจะไม่ตามเรามานะครับ เดี๋ยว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 ตึ๊บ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 ขึ้นภูเขา ไม่มีใครตามมาเปิดกล่องได้ โอเค มีเข็มทิศแล้ว มีเข็มทิศแล้ว กิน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  เดี๋ยวกินหมากฝรั่งก่อน มันฝรั่ง โอเค ขึ้นไป เราจะขึ้นไปกัน รู้สึกว่ามันจะมีของอะไรนิดหน่อย นั่นไง แหลกจุงเว้ย ชึบ เราจะข้ามแม่น้ำไปด้วยความเงียบเหงา ตายอย่างรัวๆ โอเค เราได้หมวกแล้ว กางเกงทองโยนทิ้งไป นี่ เอาไป ไว้นี่แหละ โอเค เดี๋ยวเราเอาขวานปามันนะฮะ เวลาใครเข้ามาใกล้ปุ๊บเราก็เอาขวานปา โอ้ รู้สึกว่าตรงนั้นจะมีกล่องด้วย ไม่รู้สึกอะมันใช่เลย นั่นไงกล่อง ตรงนี้กล่องเยอะ เฮ้ย รู้สึกมีคนมาละ ไม่ใช่รู้สึกอะเห็นเลย เห็นชัดๆ โอเค ขึ้น เร็ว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  ขึ้นดี โอเค เดี๋ยว เราจะไปทางนู้นเลยดีกว่า รู้สึกว่าจะมีคนมาแถวนั้น ประมาณ 47 บล็อก 47 บล็อกจากเรา นั่นไง โอ้ ดีนะมันไม่เห็นเรา ตรงนี้เข้าตรงไหนฮะ ชึบ โอ้โห ตกใจ เดี๋ยว นี่ไงกอง รู้สึกกางเกงโซ่แล้วก็มีแล้วนะ ผมว่า ได้ดาบมาแล้ว ได้ดาบมาแล้ว แล้วเราก็เป็นสายปลาดาบซะด้วย ไม่ใช่ปลาดาบ เฮ้ย อะไร supply drop อยู่แล้ว เอ้ย supply drop มาแล้ว นั่นไงกอง แต่ supply drop ไม่ใช่ตรงนี้ เราจะไปบุกที่ supply drop รู้สึกว่ามาแล้ว barrier ศักดิ์สิทธิ์ เป็นเวสสนามซะด้วย ไม่ใช่ <laughs> เฮ้ย ได้เกราะทอง โอ้ยเอามาอะไรนักหนาเนี่ย โยนทิ้งไปให้หมด ตรงนี้ เดี๋ยว ดูก่อน ไม่ใช่ กด F3 อะ กด F อะไรเนี่ย ดูอะ นี่ไง F3 ไม่ทันแล้วล่ะ เป็นการถ่ายรูปซะงั้น โอเค ไม่เหลืออะไรละ อีก 4 นาทีจะเริ่มเดธแมทหรือเปล่า โอ้โห คนตายเยอะมากแถวนี้ กินน่องไก่แป๊บ เราไม่ควรที่จะมาตรงกลางนะครับ ห่างจากเรา 76 บล็อก โอเค พอได้ นั่นไง supply drop โอ้โห ไม่มีใครมาเปิด ไป 20 บล็อก 20 บล็อก ชัวร์ เห็นเราแน่นอนตรงเนี้ย เราต้องอาศัยต้นไม้ ต้นไม้ในการเร่งความเร็ว ปึ๊บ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  28 บล็อก 28 บล็อก ไปอีก ไปอีก 49บล็อก19บล็อกไปเยอะๆโอ้โหพังแล้ว เข็มทิศพังแล้วจอนนี่ จังหวะนี้เข็มทิศพังแล้วนะ โอเคโยนทิ้งไปโอ้ย อ้าว แล้วก็เก็บมาใหม่หมดเลย ชึบชึบ อันนี้มานี่ เอาดาบนี้ทิ้งไป โอเคถ้าเราได้ enchanting table ก็น่าจะดีสักหน่อย มา บ้านหลังนี้ รู้สึกว่าจะมีคนมาแล้ว หรือเปล่า ยัง อุ้ยจะแหลกเลยนักหนาเนี่ย อุ้ยเสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะเสียงอะไรวะ เสียงบาเลียมันเป็นเสียงที่น่ากลัวและขนลุกที่สุดแล้วเนี่ยที่ได้ยินมาเนี่ย ไว้นี่ ไปต่อ เราเป็นสายปาขวานเราเอาขวานวางไว้เยอะๆใครไล่ตามเรามาปุ๊บเราปาขวานใส่มัน ตาย คงไม่ตายหรอก เดี๋ยว เราหา enchanting table เพื่อเราจะ enchant ไม่เอามาแล้ว พอแล้ว โอ้ยเข้าไปไม่ได้ โอเคได้ธนูมา อันนี้ไป ในเรือได้ฟินเพื่อ โอเคดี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  ไม่จำเป็นก็อย่าเก็บมา ตรงนี้ด้วย Deathmatch อะไรน่ะ Will be necessary กิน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  Have been reference งงงงงงง เดี๋ยวเราลองหาไอ้อะไรวะ Enchanting Table รู้สึกว่าไม่มีอะ อุ้ย ไม่เห็นเราใช่ไหม มันฆ่ากันแล้ว จังหวะนี้ Enchant ดีกว่า ฆ่ามันดีไหมเนี่ย โอ้ดาบเพชร <laughs> แหมคุณคิดจะไปฆ่ากันเหรอ อย่าตามนะผมมี TNT เนี่ยวางไว้ก่อนเลย ทำไมวางไม่ได้อะ โอ้ยวางดิ TNT อะ เดี๋ยวกินซุปกินซุป ไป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 นี่เขาเรียกว่าเทคนิค ไม่เซียน อะไรเนี่ยจึงจะไล่ตามผมมาอีกเหรอ ใช่ไหมไล่ตามมาใช่ไหม ไล่ตามอีกวะ มันไม่ยอมหยุดวะ เดี๋ยว มันปลาอะไรมันไม่รู้เนี่ย Supply drop นู่นไปเอา supply drop ไป แล้วก็วนกลับไปกลับมานั่นแหละ แล้วก็ออกทางนี้ เป็นการหลบเสียนทั้งชั้นสูง เลยก็ว่าได้ มันไม่ตามมาแล้ววาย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  เฮ้อ ข้าไปก่อนละ ซาร่า ซาร่าตลอดเลยนะเจ้า ดูมันเอาดาบเพชรมาใครจะไปชนะมัน อะ แม่มันต้องร่วมมือกับใครสักคนละ เดี๋ยวเราต้อง deathmatch จะเริ่มใน 60 วินาที เวลาผ่านมาแล้ว 9.1 นาที รู้สึกว่าตรงนี้จะเป็นอันตรายกับเราละ ซุ่มเงียบซุ่มเงียบ มีผู้เล่นเหลือ2คน โอ้ ไม่ต้องสงสัย ไม่ต้อง deathmatch ก็ได้ รู้กันอยู่ว่าเราแพ้ โอ้โห มันวิ่งไปเร็ว อุ้ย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 นี่นี่นี่ <laughs> บ้าไปแล้ว Let's go โอเค โอเค WAIT DEAD MATCH Wait did match Yeah Wait did match 9 8 7 6 เฮ้ย เรามีขวานนี่ว่า ลืมไปเลย เฮ้ย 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 ยังไงก็แพ้แล้ว แหม อย่างนี้มันต้องสู้ เฮ้ย โอ้ โดนสักหน่อยเถอะ มันวิ่งหนีเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย วิ่งหนีกินก่อน กินก่อน อะไรแล้ว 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 อ๋อ นี่เล่นสนุกสนุกใช่ไหมฮะ เล่นสนุกสนุก <laughs> เล่นสนุกสนุก เรา เฮ้ย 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 มันไม่เล่นสนุกละ มันไม่เล่นสนุกละ มันคือ Regen Regen แปลว่าอะไร <laughs> Regen แปลว่าอะไร เดี๋ยวซุปซุปซุป เอาซุปมาเตรียม อันนี้ deathmatch ใช่ไหมฮะ สนุกไหม Regen แปลว่ารักษาระยะห่างเหรอ <laughs> Regen แปลว่าอะไรฮะ I don't know you I don't know you I D O N T I don't know. Come on man. I don't know. <laughs> อันนี้ deathmatch ใช่ไหมฮะ อ๋อ เดี๋ยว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  อันนี้เป็น deathmatch ใช่ไหมฮะ Let's go เหรอ เดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บ โอ้ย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  ตายละจบ <laughs> โอ้ยทำไมผม หล่อนจอนละ ไม่น่าเชื่อเลย โอเคจบแล้ว GG I don't know EZZ <sighs> Regen แปลว่าฟื้นฟู น่าจะใช่มั้ง อะไรประมาณนั้น รีไง Regen ฟื้นฟู โอเค ก็ สำหรับครั้งนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไปเจอกันใหม่คราวหน้าฮะ น่ามีเขาเรียกว่าอะไร Golden Freddy เหรอ โอเค ไว้เจอกันใหม่คราวหน้า กดไลค์กดแชร์ อาจจะไม่สนุกก็ได้ หรือว่าอาจจะสนุกฮะ มันอยู่ในมุมมองของแต่ละคนนะ ก็ลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ